ความเดิมตอนที่ผมเล่นครั้งแรก โอเค สวัสดีท่านผู้ชมนี้กับ map Blade Ball อีกเช่นเคยอันนี้คือผมเล่นมาประมาณหนึ่งเดือนแล้วเออ คือ คือตอนนี้คือผม win ประมาณหกสิบห้าก็ค่าอีกประมาณหกร้อยคนก็ถือว่าโอเคอะเออ โอเค คือผมเห็นเพื่อนผมคือโคตรน่าสงสารอะค่าประมาณ อ้าว ผมจะอัปเกรด skill สักหน่อย แม่งเอ้ย คือผมเห็นเพื่อนผมบางคนฆ่าห้าร้อยคนยังไม่เคยชนะสักครั้ง คือแบบเห็นโคตรน่าสงสารอะเออ <laughs> แบบอยากฟาร์มให้รหัสจัดเลยอะเนี่ยหนึ่งคิวอะทุกคนดู เนี่ย มาครับมาครับ จากการที่ผมเออเล่นมานาน อันนี้คือสิ่งที่แบบเกิดขึ้น นี่ทุกคนดูดิตายเลยเนี่ย เป็นไง มาครับอัปเกรด skill กันเถอะ เมื่อกี้คือผมฆ่าตัวตายนะ นี่ไง มันต้องใช้มันต้องใช้สามพันเพราะว่าดาบ stick อะดีที่สุดแล้วบอกเลย อืม แล้วก็อัปเดต rank มา ซึ่งมันอัปเดตมาต้องนานแล้วอ่ะฮะ โอเคมา ผมจะลง rank เลย ผมอยู่ rank เอ่มน้ำตาล แต่ว่าผมไปเล่น ผมไปเล่นว่าเติบผมไปเล่นเออไอ้สองวีสองทำให้ rank ผมลดจริงผมอยู่ rank น้ำตาลแล้วแต่ผมไปเล่นสองวีสองทำให้ rank ผมเออลดไปโคตรเติบมางั้นเล่นไปเลย รออะไรล่ะ ผมว่าผมต้องเจอคนตึงๆแน่เลยว่ะ ไม่ใช่ rank ลดนะ เออ แม่งคือผมแม่งชอบเจอ hack นะเว้ย ช่วงเนี้ยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องเจอ เออ โอ้ย โอเค โอเค เนี่ย ซื้อประมาณนี้แหละโอ้ยทำไมมีแต่มาครับเต้นรอแล้วครับจังหวะนี้ <laughs> เต้นรอคน โอเคมาทุกคนมาแล้วมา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 เริ่มเลยมา อันนี้คือทุกคนดูคนในเซิร์ฟแต่ละคนถือว่าโคตรเก่งมากเลย ผมน่าจะไหว มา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 จึ๊บมามามาโอ้โหมีแต่คนตึงๆมาในเซิร์ฟ มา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 เฮ้ยต้องการลูกบอลนี่แหละเอาอย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งหนีเออหนึ่งคิวมันต้องอย่างนั้นดีวะเออคือไอ้ skill Reaper มันจะเหมือนคิว stack เลยนะถ้าใครที่เล่นแบทเออ Snap Battle คือมันจะทำให้คุณเอิมเอาเอาเอาหนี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 เอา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  <laughs> ทุกคนน่าจะได้ทุกคนน่าจะได้ยินเสียงเมาส์อะเอออุ้ยอุ้ยตึงนะตึงนะแต่ละคนน่ะตึงนะเนี่ยมาครับมาครับคือคือผมเล่นเกมนี้แล้วชอบคันเนื้อคันตัวเออจะต้องไปเกาเกาปุ๊บลูกบอลมาปุ๊บยังไม่ทันตั้งตัวโดนเลยมาครับมาครับโอเคโอเคโอเคอุ้ยน่ากลัวมากน่ากลัวมากเลยน่ากลัวมากเนี่ยสองคิวว้าวเลยเนี่ยทุกคนดูทางเซิร์ฟเนี่ยมีแต่คนตึงๆเออผมผมกากสุดในเซิร์ฟแล้วผมผมยอมรับเลยผมกากสุดในเซิร์ฟแล้วมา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  ฮะ มาโอเคทุกคนมารอบต่อไปมาแล้วมา มาครับ อุ้ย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  นี่คือผมต้องตายอีกครั้งนึงไม่ได้แล้วนะ ใช่ผมต้องตายอีกครั้งนึงไม่ได้แล้วนะ เอาเอาเอา เอ เอฟ เค อ๋อไม่ได้ เอ เอฟ เค เนี่ยคือผมไม่เข้าใจไหมชอบเห็นคนอยู่นิ่งๆ อือฮึเฮ้ยอย่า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 เพิ่งตายสิ มันมันได้มันได้แต้มฟรีเว้ย เอออย่าเพิ่งตายสิ มามามา นี่อ่ะหนึ่งคิว ทุกคนได้ได้ยินเสียงเมาส์ผมแหละ เออไม่มากก็น้อยอะหรือไม่ได้ยินเสียงก็โอเคเลย ผมไม่อยากให้เสียงมันเข้าคลิปไง อ่า มาตีตีหาคนอื่นบ้างเนี่ย ตีหาคนอื่น ตีกับพวกเทพไม่ได้อะต้องต้องตีหาเออพวกนี้มันจะเนี่ยมันจะเนี่ยมันจะประมาณเนี่ยเข้าใจปะ เนี่ยผมก็ยิ่งคิวเยอะ หนีเลยจังหวะนี้ เนี่ยแล้วก็ตีอุ้ยมันมันรับได้มะ ฮะ ฮึม ผมว่าเมาส์ผมมีปัญหาละ แม่งมันมันล่วงสองรอบแล้ว ผมก็ไม่เข้าใจนะ อ่ะไม่ไม่ไม่ได้สักคิวอะโอเคอันดับที่ห้าถือว่าโอเคอยู่เนี่ยก็ก็ดีกว่าแรงล้นแล้วกันนะ อ่ะฮะ มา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  คลิปโชว์เทพกลายเป็นโชว์กากซะงั้น เฮ้ยทำไมผมเล่นรอบนี้ทำไมมันกากๆวะทำไมปกติผมเล่นแล้วมันจะแบบที่หนึ่งตลอดเลยวะที่มันมันไม่ควรเป็นอย่างนี้สิ มาครับสมาธิครับสติสตังค์ยิ่งไม่มีอยู่ เออ <laughs> เกือบเกือบ กลัวโดนลูกหลงแบบเออกำลังตีลูกบอลกันไปมาแล้วแล้วอยู่ๆก็มาโดนผม คือคือชอบเป็นนะเป็นประจำด้วยประเด็น มาครับ จึ๊บ อ้าวทำไมเหลือคนนิดเดียวแล้ววะ ออกแรงกันแรงลดนะ <laughs> เฮ้ยอยากได้สักคิวนึงอ่ะมันก็ได้แบบแต้มสูงๆเข้าใจปะล่ะ อันนี้คือรอบสุดท้ายแล้วนะ นะฮะน่ากลัวมากรอบสุดท้ายน่ากลัวมากเลย กดโอเค มาครับน่ากลัวมากเลย เอาจริงผมกดรัวนะแต่ว่ามันเป็นเฉพาะบางตอนบางตอนแม่งก็มึนนะผมอ่ะเออ เนี่ยมันจะมันจะประมาณเนี้ยทุกคนเข้าใจใช่ไหม เนี่ยตอนกดรัวได้ก็กดได้บางตอนแม่งก็ตายผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแล้วแต่อารมณ์ของมันเออ โอเค โอเค เฮ้ยอย่าเอามาทางผมเฮ้ยผมกลัวโดนลูกหลงลูกหลง มีลิ้นพันด้วยเฮ้ยน่ากลัวนะจังหวะนี้อุ้ย เริ่มเหลือไม่กี่คนละ น่ากลัวมากเลย มาครับส่งส่งส่งต่อกัน ส่งต่อ เอาเอา เฮ้ยน่ากลัวนะน่ากลัวนะแบบนี้น่ากลัวนะ เอ้ย เอ้ยส่งไปส่งไปหาคนอื่นสิเอ้ยอย่ามาตรงผมเอ้ยโอ้โหมันมันมีลูกลูกบอลด้วย ชิปแล้ว ผมผมต้องรอให้มันหายก่อน ถ้าลูกบอลอย่างเงี้ยมา มา เฮ้ยไอ้ห่านี่มันใช้อัปเกรดนี่หว่าใช่ปะ เนี่ย <laughs> โอ้ยได้ที่สองโอ้ เออก็โอเคอะก็ก็ถือว่าแรงแรงเพิ่มแล้วกันอะโอ้ มาครับมาครับ go back เลยอย่างนี้ เฮ้ยแม่งแล้วแต่รอบผมบางรอบแม่งก็มึนเออ เนี่ยเนี่ยผมต้องการให้มันแรงมันขึ้นเยอะกว่านี้เออเข้าใจไหม เข้าใจไหม เนี่ย เดี๋ยวทุกคนดูถ้าถ้าผมเล่นสองสองมันก็จะประมาณนี้ทุกคนดู เนี่ยมันก็จะอุบาทอะไรประมาณเนี้ย <laughs> ดูเข้าใจใช่ไหม โอ้โหโคตรตึงแต่ละคน เฟน โอ้โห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  ว้าวเลย มาครับเอาใหม่ครับเอาใหม่ครับผมยังรู้สึกรับไม่ได้ที่ตัวเองเล่นกากเอาใหม่ เอาใหม่ <laughs> มามามาครั้งนี้คือผมต้องเอาเอาให้ได้อะบอกเลยโอ้โหแต่ละคนตึงๆทั้งนั้นโอ้ย เราจะเอาคิวได้ไหมนี่โอ้โหแต่ละคนตึงๆทั้งทั้งนั้น <laughs> โอ้โหผมว่าน่าจะเอาไม่อยู่อะผมอะ มาครับทุกคนมาแล้วมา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  โอ้โหแต่ละสักคนโอ้โห น่ากลัวมากเลย อือหือ โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวมาก น่ากลัวมากเจอพวกเทพโอ้โหโดนโดนนี่เนี่ย skill เขาเรียกอะไรวะ ไอ้ที่ไอ้ที่มันจะเป็น ผมผมมันจะคลาสสามพันว่าถ้าจำไม่ผิดอะมันจะผมโคตรเกลียดเลยแม่งอยู่ๆก็อยู่ๆก็ปุ้งโดนผมตายเลยอะเออโคตรแย่ มาครับ ว้าว อุ้ย อุ้ยกลัวกลัวโดนนะกลัวโดนนะ ผมกลัวโดนเหมือนกันนะ โอเค เฮ้ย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  แบบมีร่องหนด้วยโคตรกวนตีนอะเออ ผมโคตรไม่ชอบเลยร่องหนอะ มาครับ อ่าฮะ โอเคตีเนี่ยฆ่าคนฆ่าคนตึง ในในเซิร์ฟได้หนึ่งคนละก็ถือว่าโอเค โอ้โห โอ้โหโอ้ยผมต้องรีบฆ่าคนนี้โดยด่วนรับผมรับกับ skill มันไม่ได้ ผมโดนแล้วตายตลอดไอ้ skill นี้ เคยรอดมาแค่หนึ่งครั้งก็ก็ตาม โอเคโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเล่นน่ากลัวมากเฮ้ยโอ้ยเกือบเกือบเกือบ เกือบเกือบเกือบแล้วเกือบแล้ว เฮ้ย ไม่มี skill เติมครับฟาร์มอย่างเดียวบอกเลย โอเคเล่นอย่างเงี้ยสนุกที่สุดแล้ว มามามาอุ้ย อุ้ยสนุกมากเลยเพื่อนขอขออีกขออีกเนี่ยนั่นแหละนั่นแหละนั่นนั่นแหละเออมันมันมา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 เอ้าเอ้า เอออย่างนั้นแหละมาเหลือใครอีกอะโอ้โหอยู่อยู่อยู่นู่นเลย เฮ้ยมันจะมี noob อีกคนนึงอยู่อยู่ด้านหลังเอออย่าเพิ่งแอบเพื่อนอย่าเพิ่งแอบ เฮ้ยอย่ามาใกล้ผมเอ้ยผมไม่ชอบนะเว้ยแม่งอันตราย อย่ามาใกล้ครับผมไม่ชอบ ได้โปรดอย่ามาใกล้ผมเด็ดขาด โอเคโอเคโอเคมาผมส่งมาให้คนนั้น มา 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 เฮ้ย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 ตึงเกินมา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  สามคิวแล้วครับจังหวะนี้ ผมจำได้แม่งพลาดลูกบอลโง่ๆอ่ะแม่งเอ้ย คนอื่นชนะเลยโคตรมึนอ่ะผมอ่ะ มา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  เนี่ยโอเค เฮ้ยเฮ้ยน่ากลัวมากเลยมิสเตอร์บีทช่วยผมด้วยมิสเตอร์บีทมิสเตอร์บีทช่วยผมด้วยโอ้ยโอ้ยที่หนึ่งที่หนึ่ง ที่หนึ่ง ไม่ไม่ตึงครับไม่ตึงครับเฮ้ยทำไมผมกากที่สุดในเซิร์ฟเลยวะผมไม่เข้าใจเลยนะนี่ <laughs> มิสเตอร์บีทเราโอเคมามามาเออ มาครับมาครับ โอ้โหโอ้โห ว้าโดน skill ตัวเอง <laughs> เยี่ยมไปเลย <laughs> อุ้ย เอ เอฟ เค อย่างนี้ก็ได้แต้มไปฟรีเลยเอง โอ้โหโอ้โห skill กระโดดอีกอะไม่ค่อยชอบ ตาย พลาดจริงๆอุ้ยน่ากลัวมาก skill เอ้ยอย่าเพิ่งเก็บคิวเอ้ยผมต้องการคิวบ้างเอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งแย่งกัน เอ้ยเฮ้ย very auto click โอ้โห skill มันน่ากลัวมาก skill พวกนายคือน่ากลัวมากยกเว้น skill ผมไม่น่ากลัวเลยมันแค่ทำให้วิ่ง speed เฉยๆ นะฮะ มาครับมาครับโอเค มีการส่งต่อให้กันและกันด้วยนะ ประเด็นอะ มาครับมาครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเล่นเล่นกันน่ากลัวมาก มา เนี่ยหนึ่งคิว เยี่ยม มาน่ากลัวมากเลยโหใช้ใช้ double jump ด้วย super jump double jump ได้ไงวะ มาครับ พี่อ่อนให้ผมหน่อยผมผมกากพี่ ผมผมไม่ผมไม่ไหวจริงๆพี่เทพเกินเลย ผมผมผมยังกากากอยู่เลยอุ้ยเกือบเกือบเกือบตายมึนๆแล้วเฮ้ยเหลือเหลือกี่คนนี่ ไม่คงไม่มีคนร้องหนนะนะเฮ้ยไอ้ห่านี้ใช้ โอเค ที่หนึ่งเหมือนเดิมว้าวว้าวว้าว เฮ้ยทำไมผมเล่นกากขนาดนี้วะเฮ้ยผมรับไม่ได้อ่ะ โอ้โห เฮ้ยขนาดเนี่ยบอกแล้วพลังแห่งแห่ง stick อะเนี่ย มันมาจริงๆว่ะ stick เนี่ย คนจริงเขาไม่ใช้ดาบเอิมแจมแจมครับ เออ เอาใช้ดาบอย่างนี้แหละมันมันเท่ๆเออ ดาบนี่แหละดาบศักดิ์สิทธิ์ของผม ไม่มีใครสู้ได้บอกเลย แน่ใจนะไม่ใช่ผมตายเลย <laughs> เฮ้ยน่ากลัว น่ากลัวมากเลย อุ้ยน้องผมโทรมา แป๊บแป๊บผมผมบอกน้องก่อน อุ้ยน้องผมโทรมาแย่เลย เอ้ย
โทรมาทำไม แม่กำลังตึงๆอยู่เลยตาเลย เออ เอ้ากำลังอัดอยู่เนี่ยแรงรถเลย แม่งเอ้ย แม่งติดอันดับหนึ่งอยู่ดีๆเลยแม่งเอ้ย แม่งน้อง
โทรมาได้ถูกเวลา
ทุกคน
ให้ไปเลย
เยี่ยม
ว้าว โอเคโอเคคนนี้ไงผมก็ยังอยู่ที่หนึ่งอยู่ก็ถือว่าโอเคนะ เฮ้ย เกือบไม่เกือบไม่ happy ending แล้ว <laughs> โอ้ย เนี่ยทำไมผมได้ที่หนึ่งวะ เฮ้ย ผมก็ไม่ได้เล่นเก่งนะเนี่ยเนี่ยพวกเนี้ยตึงกว่าผมอีกทุกคนดูอือหือเล่นเนี่ยทุกคนดูแบบโอ้ยเห็นแล้วจุกเลย แม่งเอ้ยไม่ไหวจริงๆพวกนี้ มาครับ skill สกง skill โอ้อัปเกรดโคตรแพงอ่ะแม่ง rank ผมขึ้นแล้วเออผมผมผมดีแล้ว เนี่ย rank ผมอยู่นี่ก็ถือว่าเยี่ยมเลย โอเคท่านผู้ชมผมต้องขอ bye bye ท่านผู้ชมแค่นี้แหละ bye bye อันนี้คือผมจะมาแค่มาจะมาเล่น rank โชว์เฉยๆว่าเออจะมาติดอันดับหนึ่งได้ไหม